ก็ส่วนใหญ่ ในสภาพร่างกายก่อนว่าทุกคนก็ยังมีสุขภาพที่ดีนะครับก็มีบางคนเจ็บป่วยหน่อยแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็ พวกที่มีอาการบาดเจ็บก็ดีขึ้นแล้วนะก็ได้อย่างน้องเอ๋ยก็ได้ลงเล่น นะบาดเจ็บก่อนแข่งนะแต่ตอนนี้ก็สภาพร่างกายดี คนที่บาดเจ็บหลายๆคนนะส่วนใหญ่ก็ฟื้นร่างกายดีขึ้นเยอะแล้วครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็คงจะต้องทำกายภาพฟื้นฟูในเรื่องของร่างกายเรื่องของจิตใจก็ยังมีกำลังใจที่เข้มแข็งมีจิตใจที่ แข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็ คงจะพยายามที่จะ ปรับปรุงแก้ไขในสัปดาห์นี้ต่อไปนะครับในเรื่องของเทคนิคและก็ยุทธวิธีนะครับแล้วก็เรื่องของการบริหารตัวผู้เล่นนะครับ
กับชัยชนะนัดแรกในเนชั่นลีกครับใน
ครับ
เขาของโค้ชอ๊อตเหมือนกันครับในเนชั่นลีกซึ่งเคยคุมทีมในรายการนี้
ก็ครับนั่นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับของการแข่งขันกีฬาการเล่นกีฬานะครับแล้วทุกคนก็อยากได้ชัยชนะนะทุกคนก็ทุ่มเทกับทุกเกมในการแข่งขันนะครับเราก็ทำเกือบได้
แล้ว
เซตแต่มันก็ยังไม่ได้แต่ว่าในวันสุดท้ายเราก็ทำสำเร็จนะผมก็ดีใจกับ เด็กๆนักกีฬากันทุกคนพร้อมกับสตาฟโค้ชด้วยนะครับเขาก็ได้พยายาม ทำงานกันอย่างหนักนะครับเพราะก็ทุ่มเทพยายามแก้ไขปรับปรุงแก้ไขทุกวันนะครับวันสุดท้ายได้รับชัยชนะมาก็ถือว่า เป็นแรงใจที่ดีนะครับแล้วก็คง เตรียมตัวที่จะไปเล่นที่ฮ่องกงต่อไปเพราะว่าเกมที่เจอนี่หนักๆทั้งนั้นนะครับไอ้ทีมที่คิดว่าเขา จะเล่นง่ายมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะครับเพราะว่าทุกทีมเขาก็พัฒนา ขีดความสามารถขึ้นนะใน4ทีมที่จะเจอในฮ่องกงก็หนักๆทั้งนั้นนะครับ
แล้วครับพูดถึงแก๊งดาวรุ่งนิดนึงในสนามนี้ครับแก๊งดาวรุ่งแบบว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าโนวินเองหรือว่าเฟิร์นเองเนี่ยครับ
ครับก็ชื่นชมยินดีกับพวกเขานะครับพวกเขาก็ทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อมอย่างหนักมาตลอดช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาที่มารวมตัวกันเกือบ2 เดือนนะครับ พวกเขาก็ มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็อยากที่จะแข่งขันนะแล้วก็กระหายใน การเรียนรู้นะครับเขาเรียนรู้เยอะกับ การแข่งขันในแต่ละแมตช์ ก็คิดว่าพวกเขานี่แหละครับจะ มีโอกาสที่จะเรียนรู้ต่อไปในเกม ในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับอันนี้ก็ยังมี น้องๆรุ่นเดียวกับเขาหลายคนนะครับก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะ ติดร่วมทีมกับทีมเหมือนกันแต่ก็เดี๋ยวขอดู ในสัปดาห์นี้ก่อนว่าใครมีความพร้อมขนาดไหนที่จะไปนะครับ
ถ้าเกิดภาพรวมทั้งหมด สี่เกมที่ผ่านมาของโค้ชอ๊อตมองว่ายังมีเรื่องไหนบ้างครับที่เราต้องไปแก้ไข
ในภาพรวมในส่วนของจิตใจอันนี้ดีครับ คือเข้มแข็งทุกคน support กันและกัน แล้วก็ มีสปิริตที่แรงกล้า มีศรัทธา แล้วก็มีวิริยะมีความเพียรมากนะครับ แล้วก็มีสติที่ดีนะครับในการที่จะไปแข่งขันใน 4 เกมที่ผ่านมา ในด้านของผลการแข่งขันเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ เราตั้งหวังเอาไว้ว่าเราจะได้ชัยชนะสัก 2 เกมนะ ซึ่งมันยังทำไม่ได้ก็เป็นเรื่องปกติของ การแข่งขันนะครับ แต่ว่า ใน performance ของนักกีฬาโดยภาพรวมส่วนใหญ่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แล้วเราก็พบว่า คู่แข่งขันของเราเนี่ย ไม่ได้ชื่อประเทศนะครับ แต่ละคนที่เอานักกีฬาใหม่ๆลงมาอย่างตุรกีเนี่ยเขาก็เป็น ผู้เล่นที่เล่นดีมากในลีกของเขานะ แล้วเขาก็ ทำงานกันได้ดีมาก โปแลนด์ก็ดีนี่มาเต็มทีมเลย แข็งแกร่งมากนะครับ แล้วก็เบลเยียมก็เช่นเดียวกันเขาก็พัฒนาการเล่นของเขาไปเยอะนะเด็กๆของเราเนี่ย ได้รับ ประสบการณ์ที่เรียกว่ามีคุณค่ามากเลยครับ ในการแข่งขัน ในสัปดาห์นี้นะครับ ผมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยครับจะ เรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเขาเองเนี่ยไปในระดับ World Class ต่อไปนะครับ
ค่ะ โค้ชมีการตั้งเป้าหมายในสัปดาห์ที่สองไว้
ก็เหมือนเดิมครับ เราก็อยากจะได้เราอยากได้ชัยชนะในแต่ละ week เนี่ยครับ week ละประมาณสัก2ครั้งนะครับ ใน week นี้แล้วก็ week หน้าแล้วก็ week ถัดไปนะครับ เราก็อยากจะไปให้ไทยถึงตรงนั้นให้ได้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะ พวกเราก็พยายามทำเต็มที่นะครับ